Started this job when I was very young because my elder brother is eleven years older than me. Uh, between the years nineteen eighty-six and nineteen ninety, he was also leading groups from France. He was a French-speaking tour guide. One day, I think maybe fifteen years ago, twenty years ago, in winter time, he brought one French group here.
เขาก็เดิน ทางตามมหากาพย์
And when he was talking about the horse, but later when he checked the horse,
อ่านมาเนี่ย ประเมิน มาแล้วระยะทางจาก ชายทะเล
he didn't even see the tail as well.
นะครับจากกรีกมา ถึง
Then he asked the security guard that was taking care of the horse.
ผ่าน ทะเลอีเจียนมาจาก ชายทะเลจนกระทั่งถึงตัวทรอยเนี่ย แล้วก็คิดทาง
Security guard said, Mister Guy,
ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยมันน่าจะเป็นทรอย
something was too cold. There was a huge snow.
นะครับแต่ปัจจุบัน
The road was all frozen.
เนี่ยนักโบราณคดีเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าที่นี่คือทรอย
He
ทรอยมีจริงหรือเปล่า
the horse,
ความคิดเห็น
burned
คนที่เขียน
And he said, you are lucky now to come and see a whole horse
คุณ โฮเมอร์เนี่ย มิสเตอร์โฮ เมอร์เนี่ยเขาเขียนจาก อะไร
in winter time before they were cutting their way.
เขียนหนังสือเล่ม นี้เนี่ย
Ladies and gentlemen, beside the legend and beside the story, of course, the heroes of
ไปฟัง คน คนเฒ่าคนแก่ใน หมู่บ้านนะฮะ เล่ามาแล้วตัวเองก็เขียนแล้วก็ใช้
Troy,
จินตนาการของตัวเองเสริม
because as I mentioned, there were nine different cities,
เข้าไปอีกที นะครับถามว่ามันมีรากฐาน
which were founded by nine different empires and nine different times of
ของความเป็นจริงไหม มันก็มีอยู่บ้างแต่ ว่าไม่ได้สรุปว่ามันคือทรอยแต่ที่ทรอยมา
The first city of Troy, the first
ดังเนี่ยเพราะว่า
Troy, is going back to three thousand B C.
ภาพยนตร์เรื่องทรอย
At that time, it was just a small city.
เลยทำให้ หลายคนใน ประเทศไทยนะครับเอาเอาแค่ประเทศไทยแล้วกันทุกคนที่มาเนี่ยเลยอยากรู้ว่าทรอยมันมีจริงหรือเปล่านะครับมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับอาคิลิสเป็นยังไงนะครับอากาเมนอนคือใครเฮเลนคือใครเมื่อกี้ได้ฟังแล้วเข้าใจไหมฮะเฮเลนนี่เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดครับเป็นภรรยาของน้องชายของอากาเมนอนนะครับปรากฏว่าปารีสแล้วก็เฮกเตอร์เนี่ยเขาไปตามในหนังนะเขาไป
Very wide bottom, they were putting them inside their garden. This was mostly using for the storage of
ข้างหน้าที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นกำแพงเมืองทรอยนะคะ ในอดีตของกำแพงเมืองทรอยนะคะ
Bottom of the ground, about maybe sixty-five meters was at the bottom, and it was going up by getting narrower because on the top they put one big circulation tower, the place where they put the snipers to check the environment. When you look at the first one and the last one, there is one important difference. The last one is a normal straight wall, but the first one has a little bit concave shape, just like Egyptian pyramid. Why? You can imagine from the human body. Just imagine that these two legs of mine are the two walls of the city. If I'm standing straight like this, when someone hit me, I can fall down very easily. But if my legs are standing concave like this, when someone hit me, maybe my body can be balancing on my legs. During the first Troy especially, they think to make it much strong for the earthquake and for the attacks, concave shape is very good idea. But in the Roman time, they already improved their high technology.
อันนี้ก็จะเป็นกำแพงเมืองทรอยนะคะ ฝั่งขวาก็จะอายุประมาณ หนึ่งพัน เป็นลักษณะตั้งตรงนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา อายุ ห้าร้อย ปี
มันเวอร์ใช่ มันไร้เหตุผลรองรับจริง ๆ
ตอนนี้เราก็จะเห็นลักษณะของอิฐนะคะ ที่ตั้งสร้างในแต่ละยุคละสมัยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ได้รับการเผาค่ะ มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นนะที่เมืองทรอยนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อนะ
เขาเขาก็มีวิธีการเป็นโบราณนะ ตรงที่เป็นจุด center ของประตูทางด้านบนเนี่ยจะแคบ เพื่อจะให้คนค่อยๆเรียงกันเข้ามาตรวจสอบง่าย
อืม
เรื่องของความปลอดภัย แล้วตรงนู้นก็จะกว้าง ซ้ายขวาจะเป็นเชิงเทินสำหรับที่ทหารขึ้นประจำการ ไว้ดูแลเรื่องความปลอดภัยไกลๆทางด้านนู้นจะเป็น ทางน้ำเป็นร้านค้าอะไรพวกนี้ เป็น fountain เป็นที่มีน้ำไว้ใช้
น้ำพุน้ำอะไรใช่ไหม
ทั่วไป
นี่ก็จะเป็นซากปรักหักพังของเมืองทรอยค่ะ ส่วนนี้ก็จะใกล้ๆกับทางเข้าในตัวเมือง ส่วนนี้จะเป็นของสถานที่โรงฆ่าสัตว์นะคะ ก็จะมีการบูชายัญสัตว์
ทำอะไรนะพี่แอม
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในอดีตก็จะเป็นคล้ายๆกับนะคะ ก็จะมีโรงอาบน้ำโรงนวดอยู่ภายใน โดยในอดีตเขาก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะสำหรับนวด ซึ่งมีปลูกมากในที่ตุรกีโรงอาบน้ำแบบสไตล์โรมันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงละครของเมืองทรอยนะคะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของชั้นที่เก้าของเมืองทรอยนะคะ ในน่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นโรงละครขนาดเล็ก เห็นมีเวทีแล้วก็จะมีประตูทางเข้าถึงห้าทางด้วยกัน อ๋อ อย่างที่เป็นกระไดขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงละครนะคะ ที่เมืองทรอยนะคะ
อ่ะอ่ะถ้างั้นเช็คคุณแอมนะคุณแอม
ก็จะมีเวทีนั่งนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีอ่าสำหรับละครนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าทางทิศใต้นะคะ ก็จะสังเกตว่าจะมีทางเข้าขึ้นไป ด้านข้างในนั้นนะคะ
อันนี้คืออะไรนะ
ก็จะ
ประตูทางเข้าของเมืองทรอยทางทิศใต้
อันนี้ก็คือประตูทางเข้า เมืองทรอย
เป็นทางทิศใต้ค่ะ เป็นนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของม้าเมืองทรอยนะคะ ก็ น่าจะโด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องทรอยด้วยเหมือนกันนะคะ
ถ้าเรามาถึงเมืองทรอยแล้วนะครับผมก็พลาดไม่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศของม้าเมืองทรอยนะครับผมซึ่งม้าตัวนี้สร้างขึ้นนะครับเพื่อประกอบภาพยนตร์เรื่องทรอยนะครับผม ตอนนี้ทางเราก็กำลังสนุกสนานในการถ่ายรูปกับม้า